โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมกับลิกิตเหมือนเดิมครับ ดูครับเมกนี่ครับ เป็น The Team of the Year ครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นกองกลางครับ ก็มีแป๊บนึงนะ มีดิมาเรียครับ แล้วก็อันเดสอินเนสตาแล้วก็โทนี่ครูสครับ ก็ มี Team of the ค้างครับ Team of the Week ก็มาครับ Team of the Week เนี่ยผมบอกได้เลยว่า week นี้เนี่ย เทพทั้งนั้นครับ เทพทั้งนั้น โดยเฉพาะ นี่เลยครับ ไอ้นี่ครับ เทพสุดนะครับ ออสการ์ดอสซันโตสครับ เอมโบล่าด้วย อยู่ทีมเทพมันก็ต้องเทพธรรมดาครับ และนี่ครับอเล็กซิส <coughs> ซานเชสครับ เทพครับคนนี้ก็ถือว่าเก่งครับ เก่ง ก็ inform ทีนี้ผมถือว่าใช้ได้ครับ ใช้ได้ มี เฮเลนาครับ เวกเตอร์เฮเลนาครับ แล้วก็เบิร์ก แล้วก็พวกนี้ก็เฉยๆครับ แต่ว่า อยากได้คือ inform ออสการ์แล้วก็ Team of the Year ดิมาเรีย หรือว่าใครก็ได้ครับ ก็ถือว่าเป็นปีแรกนะที่ผมเล่น FIFA 15เนี่ย ก็ขอให้ตัวดีๆเข้ามาหน่อยนะครับ ในวันนี้ครับ ชีวิตนี้ไม่เคยได้เลยครับ เพราะไม่เคยเล่นครับ ก็ <coughs> แบบนี้ก็เพราะว่า อยากได้ครับ อยากได้อยากโดนครับ แพ็คแรกครับ mega pack แพ็คละ50,000เก็บช้าครับ เปิดมาครับ ประเดิมสวยๆ ประเดิมสวยๆ เปิดมา inform คาสโตครับ inform สองตัว inform สองตัวครับคุณผู้ชม inform สองตัวครับคุณผู้ชม เย็ดเค้กคาสโตกับสลาเลส คาสโตนี่ stat ใช้ได้ครับ น่าจะแพงอยู่ครับ อินเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ เท่าไหร่ ตัวละ10,000 ก็ใช้ได้ครับ ใช้ได้เหมือนกันครับ ก็ตัวละหมื่นครับ stat ใช้ได้ครับ เก็บมาครับ เก็บมาครับ เก็บครับสลาเลสนี่ก็ตกตัวละหมื่นกว่าครับ 30,000 30,000 40,000 20,000ครับ เพราะว่ามาได้เหมือนกัน หลุดแล้วเนี่ย นี่ครับเหลืออีกแพ็คหนึ่งครับ50,000แพ็คครับ ผมตื่นเต้นนะครับเนี่ย พอแพ็คแรกเปิดมาก็ได้ดีนะครับ แพ็คสองอ่ะลางสังหรณ์ผมอ่ะ มาแน่นอนครับ ดิมาเรีย หรือไม่ก็ตัวดีๆครับ แพ็คที่สองครับ ไม่ขอพูดมากครับ เปิดมาเป็น inform สลาเลสอีกแล้วสองใบเลยครับ มีใครอีกไหม มีใครอีกไหมมีใครอีกไหมมีใครอีกไหมสลาเลสมาสองใบนะครับสลาเลส ก็ใบเดียวเฉยๆมันน่าจะมาสักสองตัวตัวดีๆครับก็ ขายได้ครับตัวละ30,000ครับทำทุนมาครับ สมอลลิงสมองลิง คิงสมอลมาเปล่งแสงให้โลกรู้ นะฮะว่ามึงมามีจริงนะครับ Team of the Year คนอื่นแบบเขาเปิดได้อย่างเงี้ยนอยเออร์ดิมาเรีย อินเนต้าอย่างเงี้ย ผมรู้แล้วผมก็แบบเห็นแล้วน้ำตาตกครับเพราะผมไม่เคยเปิดได้ตัวดีๆอะไรเขาเลยนะครับเนี่ย ก็เพิ่งได้แพ็คนี้นะครับ inform มาแพ็คนี้ โอ้โห ดวงกูหมดแล้วเนี่ยกูยอมทูกู แพ็คที่2ครับสำหรับ 35,000 แพ็คละ 35,000 mega pack ครับเมื่อกี้ mega rare gold pack อันนี้ mega pack ครับให้ แพ็คที่2ครับเปิดมาเป็น หูบาเซียนคอฟสกี้แพ็คที่3ครับแพ็คที่3ก็ไม่สบายด้วยครับเจ็บคอปวดหัวตัวร้อนครับมาหมดครับแต่ inform อีโบลา inform อีโบลา inform 4ตัวแล้วครับอีโบลานี่ อีโบลาหน้าไม่โหลดไปเลยสภาพจิตสภาพใจนะก็ดีหูตามเหลววะเอ็มเฉิน เอ็มเฉินตาเหล่ครับคุณผู้ชม แม่สุดยอด โจอัลเลนเมียเยอร์เบริต้าฟรีคนนี้ <coughs> เสียงเหมือนเดิมไม่สบายอ่ะ แพ็คนี้เปิดมาเป็นสกิโอบุตเกตเอส อยู่บาร์ซ่าจริงครับมึงให้บุตเกตกูมาครับ บุตเกตที่ใช้ไม่ได้ครับไม่ชอบครับครับแพ็คสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับก็ เปิดดีกว่าครับแพ็คสุดท้ายแล้วครับ 2-1 ปิดตาครับ เปิดมาเป็นตัวอะไรเอ่ย เปิดมาขอเอาตัวดีๆเถอะ3 2 1โหมาซูกิช ให้มา เย็ดเค ไม่ให้อะไรกูเลยอ่ะ contact มึงเยอะไปไหนวะสุดเป็นล้นทีมไม่ได้ช่วงเนี้ย เจ้าเพเรร่า โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับนี้ก็จบลงไปแล้วครับก็ถือว่าสุดยอดครับวันนี้ได้ inform มาทั้งหมด4ตัวครับก็เป็นซาลาเลส ซาเคเลส2ตัวแล้วก็อีโบลา1ตัวแล้วก็คาสโตครับแล้วก็ที่เหลือก็ไม่ค่อยได้อะไรที่น่าพอใจสักเท่าไหร่ครับก็ถือว่าใช้ได้ครับก็ได้ inform มาครับก็ เป็นการเปิดแพ็คที่ผมบอกว่าค่อนข้างดีใจครับ ปนความไม่สบายด้วยก็ดีใจนะครับที่ได้ inform มาก็ เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะครับถึงแม้จะเป็น inform อ่อนๆแต่ว่า ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วครับสำหรับ opening ตอนนี้ครับก็ อีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย ตัวของกองหน้าจะมาเนี่ยแล้วผมก็ได้ขายตัวนักเตะที่เปิดได้ไปแล้วก็ขายไม่ขึ้นจนมาได้เหลือ300,000ครับก็ถือว่าติดตามชมรอได้ครับเพราะว่า ผมเปิดแน่นอนครับ in Team of the Year กองหน้าครับคงไม่ปล่อยไว้ครับเพราะว่าปล่อยไว้ก็เสียเปล่ากันครับตังเนี่ยมีไว้ก็ต้องใช้เปิดแพ็คครับนะก็ สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณคนที่ติดตามคลิปนะครับก็ถือว่าขอบคุณมากๆครับที่ติดตามคลิปผมแล้วก็คลิปอื่นๆของ channel ครับก็ ถือว่า ถ้าชอบก็กดไลค์ครับถ้าไม่ชอบก็เข้ามาดูแต่ว่าไม่กดไลค์ก็ได้ครับไม่เป็นไรครับก็สำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วครับก็ลากันก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ